และเนื้อหาในคลิปนี้นะผมจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการลงเหมืองนะผมใช้เวลาโคตรนานในการลงเหมืองนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ มาทำอะไรกันดีวันนี้ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับผมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาเหมือนเดิมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเล่นมุกเอามันวะทุกคนแม่งมุกอะไรอีกแกวะเนี่ย <laughs> แม่งเป็นส้นตีนอะไรวะเนี่ย ก็ทุกคนอย่าลืมมาดูแล้วก็อย่าเพิ่งออกนะครับ ก็หลังจากที่ผมผ่านไปสักพักแล้วผมก็ตัดสินใจมาหาปลานะ What the fuck อี พี นี้ก็หาปลาเหรอวะเนี่ยให้ตายเถอะ อี พี ที่แล้วก็หาปลาโอ้โหสรุปวันนี้จะเป็นคลิปหาปลาหรือเปล่าก็ไปดูกันนะครับอันนี้มันหมู่บ้านวิลเลจเจอนี่หว่า ก็แน่นอนครับว่าช็อตหาปลาเราจะตัดออกนะมันเป็นส้นตีนอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรอีกวะเนี่ย ว่าคนดูจะออกว่ากูนี่แหละไม่ใช่ใครหรอกไอ้ แน่นอนครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมจึงตัดสินใจมาที่หมู่บ้านนะครับเพื่อหาของขโมยเล็กน้อยแล้วก็หาเหมืองลงนะทุกคน เหล็กไว้ท่านผู้ชม แล้วเราก็โดดลงน้ำมาขโมยเหล็กเล็กน้อยนะครับตรงข้างล่างนะครับผมแล้วก็ผมก็จะไปหาเหมืองกันต่อนะฮะ ปกติไงเออ ก็หลังจากแม่งผ่านไปสักพักนะผมจึงตัดสินใจว่าผมกลับบ้านดีกว่านะครับปรากฏว่าไม่เจอส้นตีนอะไรเลยนะครับผมแม่งเอ้ยเสียเวลาฟรีแม่งผ่านไปหนึ่งวันเนี่ยฟรีๆนะหาโคตรนานทุกคนก็เลยกลับมานอนก่อนนะครับ นะครับ <coughs> อุ้ย เขาเขาคงมาดูแบบเขาคนดูส่วนใหญ่เขามาดูแบบเออคลายเครียดไอ้มันทำให้เครียดกว่าเดิม <laughs> ช่องนี้มันทำให้เครียดกว่าเดิมนะท่านผู้ชม ก็หลังจากที่เดินหาอยู่นานในสุดผมก็เจอเหมืองแล้วนะครับโอ้ซูเป็นเหมืองใหญ่ พอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นตบมือ ผมก็เลยตัดสินใจลงไปข้างล่างนะเพื่อไปเอาของแล้วเรียกว่าฟาร์มของนั่นแหละนะฮะ โอ้มันต่อไม่ได้วะ เอ้า mod ต่อบล็อกกูเอาอีกแล้ว แน่นอนครับผมก็ใช้เวลาในการลงเหมืองก็คือผมก็ค่อยๆลงไปนะครับถ้าโดดลงไปเลยกูคงไม่น่ารอดนะครับก็เลยค่อยๆลงไปแบบทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะเนื่องด้วยที่ว่าตอนนี้ mod ต่อบล็อกผมทำการใช้ไม่ได้นะครับอะไรคือทำการใช้ไม่ได้ what the fuck เอาง่ายคือ mod ผมใช้ไม่ได้แหละแม่งโคตรซวยเลยอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจากที่เห็นว่ากล้องผมอะมันดูแปลกๆนะเพราะว่าผมเราใช้เอ่อทีมแบบพื้นหลังแบบพื้นหลังแบบตัดพื้นหลังอะไรอย่างงี้นะก็อยากเฟี้ยวมากปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็สุดท้ายตอนสุดท้ายก็กลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับมันดูเฟี้ยวกว่านะครับผมต้องมีชั้นเชิงหน่อย โอเคมามา มันวางได้ป่าวะ คือเมื่อกี้เนี่ยผมตั้งกล้องใหม่ก็เลยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับตอนเพราะตอนนี้ผมกำลังโฟกัสกับเกมอยู่นะครับจากนั้นคนดูก็ทักมานะครับผม พวกคนว่าผมจะตายไหม คนดูบอกกูจะไปรู้กับมึงไหมนี่ สว่างจัด มันเป็น <laughs> เออมาดู อ๋อกล้องมันในนี่ไงแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากที่ปรับกล้องไปสักพักเนี่ยผมก็ได้ทำการออกมานะครับผมแล้วก็เจอกับน้องเขียวนะครับให้ตายเถอะแม่งมาทุกตอนเลยเรื่องไงวะเนี่ย what the fuck ก็หลังจากที่จบปัญหาเรื่อง creeper นะผมจึงตัดสินใจออกมาดู monster นะโอ้แม่งโคตรเยอะเลยแล้วก็โดน skele ยิงไปโคตรแรงนะผมบอกเลยว่าเจ็บจัดนะครับแม่งโปรแน่เลยนะครับดูจากหน้าผมก็รู้นะว่าผมเจ็บขนาดไหนนะฮะ ติดอะไร โอเคก็หลังจากที่เราทะเลาะกับ skeleton ไปสักพักนะผมก็ตัดสินใจที่จะต่อบล็อกไปข้างหน้านะปรากฏว่ามันเป็นการตัดสินใจที่โคตรส้นตีนเลยนะครับ กำลังตึงอยู่นะไหม เฮ้ยไอ้เชี่ย แน่นอนก็หลังจากที่ หัวร้อนไปนะผมก็เลยตัดสินใจลงไปเก็บของตัวเองซึ่งใช้เวลามาโคตรนานตอนเล่นตอนนั้นคือแม่งโคตรหัวร้อนอะครับแต่ตอนนี้แม่งรู้สึกขำตัวเองว่ะนะครับใช้เวลานานมากนะครับในการลงไปเก็บของนะฮะ เก็บของก่อน โอ้ที่ขุดผมหายว่ะ โอ้ทอดหายหมดเลยมันน่าจะเก็บหมดแล้วล่ะ โอเคก็หลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็ได้เก็บของเสร็จแล้วแล้วผมก็จะตัดสินใจไปฟาร์มแร่แบบจริงจังแล้วนะครับทุกคนเพราะอะไรที่ตายหาหรือบางทีก็ไปหาปลามั่งเจอส้นตีนมั่งมอดใช้ไม่ได้มั่งอะไรก็แล้วแต่แม่งเยอะแยะไปหมดทุกคน เออในที่สุดเราก็ได้เวลาไปฟาร์มแบบจริงจังแล้วนะผมซึ่งแม่งบอกเลยว่าแม่งโคตรเหนื่อยนะฮะไม่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่งเอ้ยแต่ละอย่างเนี่ย เหล็กเหล็กเหล็ก นั่นเนาะมันเลย มาก็หลังจากที่ตัดสินใจขุดเหล็กแล้วนะขุดเหล็กอีกนะผมถึงตัดสินใจกูจะตัดสินใจหลายๆรอบนะผมจึงตัดสินใจอีกแล้วจะย้ำทำไมนะก็จะตัดสินใจในการทำชุดเกราะเหล็กทั้งเซตนะครับผมว้าวซึ่งเป็นอะไรที่แบบดูดีมากนะครับสำหรับวันนี้นะผมว้าว โอเคประมาณนี้ และแน่นอนนะครับผมจึงตัดสินใจไปย้ายของนะครับเพื่อไปหาแร่ต่อเพราะว่าตอนนี้เรายังโจนส์กันมากนะครับก็นะก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับเราไปหาแร่กันต่อเลยนะฮะลิ้นพันเล็กน้อยนะฮะ นี่ที่มาเอาโล่เราไปอ่ะ ก็แน่นอนนะครับหลังจากที่ผ่านเราไปสักพักเนี่ยผมจะตัดช็อตที่ขุดแร่อย่างเดียวมันก็แบบมันก็ดูน่าเบื่อทุกคนทุกคนน่าจะอ้วกแตกตายก่อนนะเป็นแร่นะครับจากนั้นก็ผ่านสักพักก็มีคนโทรมานะครับผมแล้วก็ผมก็จะหาทางขึ้นอยู่พอดีนะฮะ ฮัลโหล
ที่คู
ฮัลโหล ฮัลโหล
โลโลโล
วันนี้ไม่เล่นแล้วนะ
ลมดี
ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ไม่เล่นแล้วนะ
ใจก็ เป็น สบาย
วันนี้บิดนะวันนี้บิดเดี๋ยวกูนอนละ <laughs> แน่นอนนะครับหลังจากที่บ่นกับเพื่อนอยู่สักพักเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมกำลังหาทางขึ้นอยู่นะก็ใช้เวลาสักพักเลยนะครับในการที่จะหาทางขึ้นมาแล้วก็คุยกับเพื่อนไปชิวๆนะครับจริงๆคือมีนัดนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะว่าเออนั่นแหละมีนัดนะผมก็ตัดใจนะหาทางขึ้นก็ใช้เวลาสักพักเลยแล้วกูจะพูดซ้ำทำส้นตีนอะไร what the fuck
แค่คนธรรมดา มีปัญญาให้คนเข้าใจ
เฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดตายแล้วเว้ยกูรอด และก็ผ่านมาสักพักผมก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับทุกคนว้าว วู้ซึ่งแม่งหาทางออกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยแม่งหาโคตรนานเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนผมก็ตัดมาให้สั้นนะครับก็อาจจะดูแป๊บเดียวอะไรจริงๆแม่งกูหาโคตรนาน ฝ่าแม่งจะขึ้นมาได้นะทุกคนโอ้โหแม่งเหนื่อยแทบตายนะฮะ เข้าเกมไปรอบนึงแล้วก็กดออก
กดเพย์ อ้าวล็อกอินอีกล็อกอินพ่อ
โอเคอย่างที่เกริ่นไปเนี่ยผมอย่างที่บอกไปนะว่าผมมาอัดอัดคลิปนี้แค่แป๊บเดียวพูดง่ายๆคือไลฟ์แค่แป๊บเดียวเพราะว่ามีนัสนะครับผมผมรีบไลฟ์แล้วก็มารีบตัดแล้วก็รีบลงพยายามพยายามรีบตัดสุดแล้วนะครับจริงๆผมตัด ค่อนข้างใช้เวลาตัดนานผมตัดละเอียดนะใช้เวลาตัดนานมากนะครับใช้เวลาตัดประมาณห้าชั่วโมงทุกคนไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับ ก็คนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์นะครับผมแต่พูดจริงๆแหละนะครับการทำอา stream หรือการไลฟ์สดอย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปนะว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ ฝ่าคุณจะไลฟ์มาอัดคลิปมาตัดคลิปลงคลิปมันเป็นเรื่องยากๆมากเลยนะบางคนจะบอกว่าเอ้ยมึงเล่นเกมแค่เล่นเกมมึงเหนื่อยเหรอวะเออแม่งเหนื่อยจริงนะทุกคน คิดดูว่าคุณต้องนั่งแบบนั่งเฉยๆอยู่มาสองชั่วโมงอ่ะแบบไม่ไปไหนเลย ซึ่งไม่เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก แล้วคุณต้องพูดสองชั่วโมงแล้วคุณต้องพูดประมาณร้อยอ่าเอาง่ายๆคือต้องพูดประมาณแบบเกือบเกือบสองชั่วโมงอ่ะมึงเป็นอะไรที่แบบไม่โคตรเหนื่อยนะกูตัดคลิปกูก็เหนื่อยก็บ่นอยู่นั่นแหละนะครับโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับย้ำอีกรอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพราะว่าทุกคลิปที่ผมลงไปเนี่ยผมตั้งใจตัดทุกคลิปนะไม่มีคลิปไหนที่ผมไม่ตั้งใจเลยนะครับตัดเองเหนื่อยเองเหนื่อยทุกคลิปไอ้ซึดนะครับเออนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับจากช่อง TONHOMKUNG Channel นะครับผม